สวัสดีค่ะ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนุ้ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับแสงและเงาค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าแสงเนี่ยมีประโยชน์กับเรายังไง รู้หรือไม่คะ ถูกต้องนะคะ แสงเนี่ย สามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะ แล้วแสงนะคะสามารถเกิดได้จาก2อย่างค่ะ ก็คือ 1 เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากสัตว์นะคะ และอย่างที่2ก็คือ เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นอะไรบ้าง แสงจากหลอดไฟนะคะ และแสงจากเทียน รวมทั้งแสงจากไฟฉายนั่นเองค่ะ วันนี้ครูนุ้ยมีของเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครูนุ้ยจะพาเด็กๆมาทำอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกับเงากันนะคะ วันนี้ครูนุ้ยนะคะ จะพาเด็กๆเนี่ยมาทำการทดลองเกี่ยวกับแสงและเงา พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ดังนี้เลยนะคะ 1. ของเล่นของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอล หรือว่าตุ๊กตาหมี หรือว่ากล่องที่มีลักษณะสี่เหลี่ยม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟฉายนั่นเองค่ะ วันนี้คุณนุ้ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปทดลองอะไรตามไปดูเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะพาเด็กๆเนี่ย มาทำการทดลองกันนะคะ ก็คือ1นะคะ เราจะใช้ไฟฉายเนี่ยในการส่องดูเงานะคะ ที่แสงนะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านวัตถุไปได้ค่ะ เงานะคะจะมีลักษณะเป็นสีดำๆซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับแสงที่เราส่องไปนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตทิศทางของเงานั่นเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวครูจะมาทำการทดลองแสงและเงานะคะให้เด็กๆลองสังเกตแสงที่ครูใช้ไฟฉายนะคะ ส่องไปยังแสงนะคะสังเกตเลยค่ะ โอ้ เห็นไหมคะว่า เมื่อแสงนะคะกระทบกับวัตถุจะเกิดเงานะคะ ที่มีสี ออกเข้มๆแบบนี้นะคะ เมื่อแสงส่องไปด้านไหนเด็กๆลองสังเกตดีนะคะว่าเงาเนี่ยจะตกไปกระทบตรงข้ามกับแสงนะคะครูลองเปลี่ยนวัตถุดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นเงาที่เกิดขึ้นไหมคะ เงาจะมีลักษณะคล้ายๆกับวัตถุที่เรา ส่องเลยนะคะ และเด็กๆสังเกตไหมคะว่า เงาจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแสงที่เราส่องไปเสมอนะคะ โดยเงาเกิดจากการตกกระทบของแสงนะคะ ซึ่งแสงเนี่ยไม่สามารถส่องผ่านวัตถุได้หมด จึงเกิดเป็นเงานั่นเองค่ะ ครูลองใช้มือนะคะทำเป็นรูปลักษณะต่างๆ ให้เกิดเงาดูนะคะว่ามันจะเกิดยังไง เห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปนกนั่นเองค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับเงาแล้วครูจะพาเด็กๆนะคะมาประดิษฐ์กล่องเงาของเล่นนั่นเองค่ะ ในการประดิษฐ์กล่องเงาของเล่นนะคะจะต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ไฟฉายนะคะ 2. กาวค่ะ 3. พลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ 4. กรรไกรค่ะ 5. ปากกาหรือว่าจะเป็นดินสอก็ได้ค่ะ 6 นะคะ กระดาษแข็งนะคะ 7 นะคะ แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ 8 นะคะ หนังยางค่ะ ซึ่งเมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกล่องเงาของเราเลยค่ะ อย่างแรกนะคะครูจะใช้แกนกระดาษทิชชู่นะคะทาบไปในกระดาษแข็งแบบนี้ แล้วก็วาดวงกลมเลยค่ะ ให้เท่ากับแกนของกระดาษทิชชู่นะคะ วาดเลยค่ะ เมื่อวาดแล้วได้วงกลมแบบนี้แล้ว ครูจะวาด รูปต่างๆนะคะลงไปในวงกลมค่ะวันนี้ครูจะวาดรูปดาวค่ะ ครูจะเริ่มวาดเลยนะคะ วาดลงไปในวงกลมนะคะเด็กๆเมื่อเราครูวาดรูปดาวเรียบร้อย ครูจะตัดนะคะให้ได้รูปดาวของเราค่ะ ตัดเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เป็นรูปดาวแล้วนะคะ อย่างต่อมานะคะครูจะใช้ถุงพลาสติกของเราเนี่ย หุ้มปากของ แกนกระดาษทิชชู่นะคะ หุ้มให้เป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วใช้หนังยางนะคะรัดให้แน่นค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ รัดให้แน่นเด็กๆจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเอาดาวที่เราตัดได้เนี่ย มาแปะไว้ ตรงกลาง ของแกนกระดาษทิชชู่ที่เราหุ้มพลาสติกไว้ด้านเดียวกับพลาสติกนะคะ แล้วทากาวเลยค่ะ ทากาวเลยนะคะ ทากาวเลยค่ะ
ทากาวแล้วแปะไว้ตรงกลางเลยนะคะ รอให้กาวแห้งค่ะแปะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะรอให้กาวแห้งตัดตกแต่งขอบมันด้วยนะคะให้มีลักษณะที่สวยงามค่ะตัดเลยนะคะ เมื่อเด็กๆได้กล่องเงาของเด็กๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันอีกรอบนะคะมาดูเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะประดิษฐ์กล่องเงาเรียบร้อยนะคะให้เด็กๆนำไฟฉายและกล่องเงานะคะมาเล่นกันดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยครูจะใช้นะคะไฟฉายนะคะส่องไปยังแกนของกระดาษทิชชู่ด้านตรงข้ามที่เราติดรูปภาพไว้นะคะ มาดูกันว่าจะเกิดรูปอะไรขึ้น โดยครูจะใช้ไฟฉายนะคะส่องเข้าไปยังแกนตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ยเห็นไหมเอ่ย รูปของดาวนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ ยิ่งเราเอาเข้าใกล้นะคะรูปดาวของเราก็จะเล็กลง ถ้าครูยิ่งเอาออกห่างจาก แผ่นรับแสงของเรานะคะมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะถ้าเด็กๆอยากได้รูปอะไรนะคะให้เด็กๆวาดรูปนั้นลงไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับแสงและเงาแล้วอย่าลืมนะคะประดิษฐ์ของเล่น กล่องเงาปริศนานะคะแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนุ้ยขอลาเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย